เว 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 แกหายไปไหนมาเหรอเว ทำไมแกทำแบบนี้อ่ะ แกรู้ไหมว่าที่แกหายไปอ่ะ ฉันคิดถึงแกแค่ไหน ฉันคิดว่าแกตายไปแล้วนะเว เว
คิดว่าฉันตายไปแล้วอ่ะ ใช่ ฉันตายไปแล้วจริงๆ